รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการไขปมข่าวนะคะ ที่นี่สถานีโทรทัศน์ Spring News Digital ช่อง 19 ค่ะ อยู่กับเราสองคนนะคะ ดิฉันนลินทร์สิงหพุทธางกูลค่ะ
ครับผมสุวิทย์บุตรพลิ้งนะครับ
ค่ะ
เราทั้งคู่ก็มาพบกับท่านผู้ชมนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มโดยประมาณเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นำเรื่องราวข่าวสารนะครับที่เป็นอีกมิติหนึ่งอีกเรื่องราวหนึ่งซึ่งคนอาจจะมองไม่ถึงมองไม่เห็นหรืออาจจะคิดไม่ถึงนะครับนำมาเสนอนำมาพูดคุยกันครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะส่งข้อความมาพูดคุยกัน หรือว่าเรื่องร้องเรียนต่างๆ ก็ได้นะคะ ส่งมาที่ Facebook ไขปมข่าว รวมถึงอีเมลไขปมข่าว @gmail.com ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพูดคุยเรื่องอะไรกันบ้างนั้น
ครับ
ไปชมจากไฮไลท์กันก่อนค่ะ
ครับเชิญครับ
เหตุใดตำรวจจึงคิดสั้น ปลิดชีพตัวเอง
เรื่องราวที่เราจะคุยกันในช่วงต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของทำไมตำรวจถึงคิดสั้น
ครับเป็นอาชีพที่เป็นความใฝ่ฝันของชายหนุ่มเลยนะฮะอยากเป็นตำรวจอยากมีเครื่องแบบเวลาเปิดสอบนะฮะคุณนรินทร์โอ้โหคนเป็นแสน
ค่ะ จริงเหรอคะ ค่ะ โห
แย่งกันสอบเขาเป็นตำรวจแต่ที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็บอกอาชีพนี้ ฆ่าตัวตายสูงกว่าอาชีพอื่นถึง3 เท่า
แปลกมากเลยอ่ะเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น
น่าสนใจไหมฮะ เราเลยต้องไขปมข่าวไงฮะ
ค่ะช่วงหน้ามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ
กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะ เรามาไขปมข่าวเรื่องราวของสาเหตุว่าทำไมตำรวจต้องฆ่าตัวตาย
ครับ เชิญเลยนะครับ
ค่ะเรื่องราวเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ สาเหตุการฆ่าตัวตายของตำรวจโดยคุณฉัตรชัยเจริญธรรมรงค์ค่ะ
ครับ
จากการรวบรวมสถิติเมื่อปี 2556 พบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจฆ่าตัวตายถึง 31 นาย โดยสถิตินี้ชี้ให้เห็นว่าอาชีพตำรวจมีการฆ่าตัวตายสำเร็จมากกว่าประชาชนถึง 3 เท่า และตั้งแต่ปี 2551 ถึงปี 2556 มีข้าราชการตำรวจฆ่าตัวตายเฉลี่ย 29.17 นายต่อปี ช่วงอายุการฆ่าตัวตายมากที่สุดคือระหว่าง 41 ถึง 50 ปี ชั้นยศที่มีการฆ่าตัวตายมากที่สุด คือนายดาบตำรวจ ซึ่งสาเหตุการฆ่าตัวตายก็มาจากปัญหาครอบครัว ปัญหาสุขภาพ ปัญหาด้านการงานที่เกิดจากความเครียดและความกดดัน ขณะที่สายงานที่มีการฆ่าตัวตายสูงสุด 3 อันดับแรกได้แก่ สายป้องกันและปราบปราม สายอำนวยการ และสายจราจร
ถ้าเทียบอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จในตำรวจเทียบกับประชาชนทั่วไปนะคะ ก็พบว่าตำรวจมีอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จสูงกว่าประชาชนถึงประมาณเกือบ3เท่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากว่าคือตำรวจมีอาวุธปืนอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็อาวุธปืนแล้วโอกาสการฆ่าตัวตายสำเร็จก็มีสูง ซึ่งประชาชนทั่วไปก็มีอัตราการฆ่าตัวตายเหมือนกันแต่ว่าโอกาสสำเร็จจะน้อยกว่าตำรวจ เพราะว่าอาจจะใช้อาวุธปืนไม่เป็นหาอาวุธปืนยากแบบนี้ค่ะ
อืม
วิธีที่คนประชาชนใช้อาจจะเป็นรับประทานยาสามัญประจำบ้านน้ำยาล้างห้องน้ำซึ่งแบบบางทีก็ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตก็มาโรงพยาบาลสามารถล้างท้องช่วยชีวิตได้ทันแบบนี้ค่ะ
สาเหตุการคิดจะฆ่าตัวตายนะครับมาจากอะไรครับ
ค่ะ ก็จากที่เราศึกษาวิจัยดูคือไปติดตามตำรวจที่ฆ่าตัวตายนะคะ ก็พบว่าส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ ก็จะมีความเครียดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คือชีวิตการงานครอบครัวมีความเครียดตรึงเครียดอยู่แล้ว แล้วก็มีปัจจัยที่มากระตุ้นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่กระตุ้นนะคะ ปัจจัยที่มากระตุ้นก็มีตั้งแต่ปัญหาครอบครัวค่ะ อันนี้สูงเป็นอันดับหนึ่ง ก็เช่นเรื่องของทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวสามีภรรยาเรื่องชู้สาวแบบนี้ค่ะ ส่วนอันดับ2ก็จะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพ เช่น บางคนเป็นโรคมะเร็ง บางคนเป็นโรคตับ เป็นโรคเรื้อรังแบบนี้ค่ะ มากระตุ้น อันดับ3ไม่ทราบสาเหตุนะคะ
อืมสุขภาพเลยครับ
อันดับ 4เรื่องส่วนตัว อันดับ5เรื่องหนี้สินค่ะ
อืม
สถิติอันดับ1ก็เป็นตำรวจสายปราบปรามนะคะ ป้องกันและปราบปราม อันดับ2ก็จะเป็นสายอำนวยการ อันดับ3เป็นตำรวจจราจรค่ะ
ขณะที่ดาบตำรวจอรรถพรจันลินทรากร ผู้บังคับหมู่งานจราจรตำรวจนครบาลพญาไทระบุว่าความเครียดจากการทำงานก็อาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดการฆ่าตัวตายในกลุ่มอาชีพตำรวจ
ความเครียดมีบ้างใช่ไหมเพราะว่าเวลาเจอกับประชาชนเนี่ยบางคนก็เข้าใจ
ครับ
แต่วัยรุ่นบางทีไม่เข้าใจเราก็ต้องใจเย็นแล้วก็อธิบายเขา
ครับ ครับ
เข้าใจ
ครับ
เราอย่าไปใจร้อนตามประชาชน
ครับ
ไม่งั้นมันจะเครียดกันทั้งสองฝ่าย
อืม การเครียดนี้มีผลกระทบต่อทำให้เจ้าที่ตำรวจอาชีพตำรวจมีการฆ่าตัวตายไหมครับมีผลไหมครับ
เออ มันก็มีส่วนนะแต่ถ้าว่าเรารู้จักบริหารตัวเองให้ถูกมันก็ไม่เป็นไร
ครับ
ถ้าบริหารตัวเองไม่ถูก มันก็ไป ดึกไปเที่ยวเงี้ย
ครับ
เวลาทำงานมันก็จะ สายมากอะไรบ้างมันก็จะ ไม่เข้าระบบ
จะเห็นได้ว่าความเครียดเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดการใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาท้ายที่สุดการหนีปัญหาด้วยการปิดฉากชีวิตตัวเอง ขณะที่นายตำรวจบางคนก็พร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆแต่ก็หนีไม่พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากการปฏิบัติหน้าที่ ฉัตรชัยเจริญธรรมรงค์ทีมไขปมข่าว
คุณสวิทย์คะปัญหาที่เกิดจากความเครียดเนี่ยทำให้ฆ่าตัวตายได้เลยนะ
ครับก็เมื่อสักครู่นี้นะฮะนายดาบตำรวจท่านหนึ่งพูดถึงเรื่องการบริหารตัวเองนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นนัยยะ
ค่ะ
มีนัยยะหลายอย่างคือบริหารตัวเองให้ถูกต้อง
ค่ะ
เราไปลองไปดูอาชีพของตำรวจเนี่ยถ้าสำรวจเรื่องของรายได้ ถ้าข้าราชการแล้วเนี่ยด้วยกันแล้วเนี่ยตำรวจก็มีรายได้หรือเงินเดือนเนี่ยหรือสวัสดิการเนี่ยก็ไม่ได้น้อยกว่าข้าราชการ
ค่ะ
ส่วนอื่นนะฮะ
ค่ะ
อันดับที่สองก็คือเรื่องของ การมีเกียรติ
ค่ะ
ตำรวจก็จะเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องการบริหารในของตัวเองเนี่ยสำคัญว่า
ค่ะ
ไปอยู่จุดนั้นแล้วนะฮะ ไปเป็นตำรวจแล้ว ทำยังไงนะครับที่จะต้อง ทำตัวนะครับที่อยู่ในจุดที่ก็เรียกว่า
ค่ะ
ไม่อยู่ในความเสี่ยงที่เกิดความเครียดมากนะครับ
ค่ะช่วงหน้านะคะยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้พูดคุยกันในเรื่องของปัญหาสุขภาพของตำรวจเนี่ยแหละค่ะแต่ตอนนี้นะคะขออนุญาตไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้นะคะกลับมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของปัญหาสุขภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันบ้าง
ครับโอ้โหไม่รู้เป็นไงนะฮะตำรวจป่วยเยอะเหลือเกินหลายโรคด้วย
ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นหลายโรค
หลายโรคด้วยนะครับ
เอาละค่ะไปติดตามจากรายงานพิเศษกันก่อนเลยค่ะปัญหาสุขภาพผู้พิทักษ์สันติราษฎร์โดยคุณฉัตรชัยเจริญธรรมรงค์ค่ะ
ครับ
ทีมไขปมข่าวได้ลงพื้นที่ไปสอบถามเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบด้านร่างกายมากที่สุดเนื่องจากจะต้องอยู่ตามท้องถนนได้รับมลพิษทางอากาศตลอดทั้งวัน โดยร้อยตำรวจตรีเทียนอินกันรองสารวัตรจราจรตำรวจนครบาลพญาไทเปิดเผยว่าได้รับผลกระทบทางด้านสุขภาพโดยตรงเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจทำให้เกิดอาการไอและเจ็บคอในช่วงเช้า
หลักใหญ่ๆก็เกี่ยวกับระบบหายใจ
ครับ
กับระบบ คือเราต้องรู้สึกตอนเช้าๆเนี่ยถ้าตื่นเช้ามานะถ้าเราไม่ใส่แมสหรือตัวหน้ากากเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะรู้สึกคันคอแล้วเวลาเรา เป็นเสลดออกมาเนี่ยมันจะเป็นพวกเขียว
อืม
แล้วบางทีก็ถ้านานๆก็มันจะไอ
ครับ
รู้สึกเนี่ย
ขณะที่นายดาบพนมวงมาลัยผู้บังคับหมู่งานจราจรตำรวจนครบาลพญาไทเล่าว่าการปฏิบัติหน้าที่ตามท้องถนนมีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างมากโดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจและทำให้ข้อกระดูกเสื่อมได้ง่ายจึงมีอาการปวดตามร่างกายตลอดเวลา
เยอะเพราะว่าเราใช้เวลาอยู่ในท้องถนนเนี่ยใช้เวลานานการยืนทำข้อแล้วก็ กระดูกหลังเราเนี่ยมันจะได้เสื่อมง่ายแล้วก็มีลักษณะ ปวด แล้วก็ปวดเข่าแล้วก็ปวดข้อสลับกันไปเรื่อย
แล้วเกี่ยวกับระบบหายใจพวกปอดพวกระบบหายใจเป็นไงบ้างครับ
พวกนี้ มี เป็นหลักเลย
อืม
พวกอากาศมลภาวะเป็นพิษเราต้องหาอะไรที่ป้องกัน ในพื้นที่ที่ การจราจรคับคั่งเนี่ย ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกจากท่อไอเสียเนี่ยทำให้เรา สูดดมเข้าไปแล้วมีปัญหาต่อปอดมาก
แล้วหูอะครับ
เรื่องหูเนี่ยเสียงก็มีส่วนช่วงหลังเนี่ยรู้สึกว่าเสียงจะ ควบคุมได้ดีขึ้น
ด้านพันตำรวจโทนายแพทย์ธงชัยธีระจัญญาพรผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่ากระดูกสันหลังกล่าวถึงสาเหตุการปวดหลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรว่าน่าจะมาจากกล้ามเนื้อด้านหลังอักเสบเฉียบพลันเพราะเคลื่อนไหวผิดท่ารวมถึงพกพาอุปกรณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ที่มีน้ำหนักมากจนเกินไป
โดยทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจจราจรหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจในหน้าที่อื่นก็ตามหรือคนทั่วไปเนี่ยสาเหตุหลักที่มาหาพบแพทย์ด้วยเรื่องการปวดหลังเนี่ยมันก็จะแบ่งไปตาม อายุนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่การปวดหลังถ้าในช่วงวัยกลางคน นะครับก็จะสาเหตุหลักก็คือมาจากกล้ามเนื้อ
ครับ
นะครับหรือไม่ก็เกิดจากหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทหรือหมอนรองกระดูกเสื่อมส่วนในวัยสูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดจากกระดูกหลังเสื่อมหรือว่าหมอนรองกระดูกหลังเสื่อมกดทับเส้นประสาท
อืม อ๋อ อืม
แต่ก็อาจจะมาจากเรื่องของกล้ามเนื้อเองด้วยก็ได้ครับ
อืมการปฏิบัติหน้าที่ในการโบกรถไปมาอะไรมันก็มีส่วนใช่ไหมครับ
คือการโบกรถไปมาถามว่าทำให้เกิดปวดหลังได้ไหม ก็มีโอกาสทำให้เกิดได้เนื่องจากว่า เราต้องบิดเอี้ยวตัว หรือจะต้องทวิสตัวต้องบิดเอี้ยวตัวบ่อยๆ
ครับ
หรือต้องยืนนานๆก็จะทำให้มีการเสื่อมของ ตัวกระดูกสันหลังหรือหมอนรองกระดูกสันกระดูกหมอนรองกระดูกสันหลังได้
ครับ
แต่นี้กล้ามเนื้อก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดมีการปวดได้ถ้าเกิดเราใช้งานได้ผิดวิธีหรือผิดจังหวะถ้าคนเราเนี่ยมันมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแล้วกล้ามเนื้อหน้าท้องมันอ่อนแรงลงหรือว่ากล้ามเนื้อส่วนหลังเนี่ยมันอ่อนแรงลงก็จะทำให้การรับน้ำหนักของหมอนรองกระดูกเนี่ยมันจะไม่ดีพอ
ครับ
นะครับนั้นถ้าเกิดว่ามันมีสัมภาระอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นก็มีโอกาสทำให้เกิดกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีโอกาสปวดได้มากขึ้น หรือจะทำให้เกิดมีหมอนรองกระดูก แล้วตัวกระดูกสันหลังมีโอกาสเสื่อมได้มากขึ้น
การรักษาตัวหมอนรองกระดูกนี้ไม่มียาตัวไหนรักษาได้เนื่องจากมันจะเสื่อมไปเองตามอายุใช่ไหมครับ
ใช่ครับปกติไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะเป็นแพทย์ด้วยกันเองหรือว่าใครก็ตามมันไม่มียาอะไรที่ไปสามารถชะลอหมอนรองกระดูกได้ทุกคนจะมีโอกาสเสื่อมไปตามวัยอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าแต่ละคนมีการเสื่อมมากน้อยไม่เท่ากัน
ครับ
มันขึ้นกับปัจจัย จากการใช้ชีวิตประจำวันจากการทำงาน
ครับ
หรือคนที่บางคนที่ มีโอกาสทางพันธุกรรมก็มีส่วนสาเหตุหนึ่งที่มีโอกาสสังเกตว่าบางคนมีหมอนรองกระดูกเสื่อมตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ
ก็มีได้ครับ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรและประชาชนจะต้องระวังโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมเนื่องจากไม่มียารักษาให้หายขาดต้องอาศัยความเอาใจใส่ในการออกกำลังกายของแต่ละคนให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเพื่อยืดอายุการใช้งานของร่างกายได้นานขึ้น ฉัตรชัยเจริญธรรมรงค์ทีมไขปมข่าวรายงาน
หลายโรคนะคะที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรา
ครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าอาชีพที่เป็นความใฝ่ฝันของผู้คนนะครับกลายเป็นว่ามีทั้งความเครียด
ค่ะ ใช่
จากเขาเรียกว่าใจนี่เครียดนะครับกายก็ป่วยเยอะเหลือเกิน
ค่ะ ปัญหาสุขภาพหลายอย่างเอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพูดคุยกันในเรื่องราวของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้กันบ้างตอนนี้ไปพักกันก่อนค่ะ
ครับ ครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะพบกับไขปมข่าวทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 3 ทุ่มกว่าๆถึงเวลาประมาณ 4 ทุ่มค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาของเราแล้วคุณสุวิทย์บุตรพริ้งและดิฉันนลินทร์สิงหพุทธางกูลพร้อมๆกับทีมงานไขปมข่าวทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ